สวัสดีครับผม ผมเพชรพารวยสวัสดีพี่สุผู้สุคนครับผม มื้อนี้ก็สิมาให้แนวทางลาวพัฒนาวันจันทร์ ที่27 ตุลาคม 2568 เบื้องผลมือวันศุกร์พี่น้องกันพี่น้องลืม เลขบนออก77เลขล่างออก16นี่ได้อพี่น้องได้อ ส่วน3ตัวก็คือ677นั่นแหละ อันนี้เขาตัวเน้นได้อพี่น้องได้อ เลขวิ่งเขาตัวเน้นแต่ว่า จับคู่เขาตัวเน้นจับคู่เขาตัวร่อง อ๋อบอกจังได สับไปสับมาขอโทษได้อพี่น้องได้อ เลขวิ่งนี่เขาตัวร่องได้อ เป็นเน้นศูนย์พี่เห็นบ่ แต่ว่าส่วนตัวเน้นจับคู่บ่เน้นทั้งติดศูนย์ติดหนึ่งสินะ เห็นบ่ เน้น04กับ16เขา16ตรงๆ บ่แม่นเลขแล้วมาวงเอาได้อพี่น้องไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้ของพ่อเพชรนี่ ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้ เขาล่าง16ตรงๆ ว่ามันมักศูนย์แห้งเนาะพี่น้องเนาะบ่มาได้ศูนย์มาหนึ่ง FC ที่เขามาใหม่ก็ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เด้อ เข้าตัวเน้นเข้าตัวเด่นอยู่ กันที่27ตำลาว สุดพอดี ตำลาวพ่อเพชรเด้อพี่น้องเด้อ FC ขอมาให้กดติดตามไว้ <coughs> บ่เสียหาย วิ่งบนล่าง 9กับ0เน้นเก้าแล้วพี่น้อง เน้นเก้าแล้วขีมาตัวร่องศูนย์ อันนี้คือมักส่วนตัวแล้วพี่น้องเด้อ มักเก้า มักเก้าชอบเก้า 93จับคู่เลยดิพี่น้องเดิน <coughs> เลขประกบมันพี่น้องก็หูจักอยู่ดอกเนาะ บ่ต้องเขียนนะ นี่ เลขประกบมันก็3 4 5บ่เขียนพี่น้อง95 <coughs> เลขประกบมันสิเป็น3 4 5มาประกบใส่9กับ0แต่จีแต่ก่อนเขียนอยู่แล้วบ่เขียนเฮ็ดจังไดพี่น้องเฮา ก็รู้อยู่แล้วตัวประกบ พอเฮาเอามาจับใส่เก้าก็คือ3 4 5นี่05มันได้6คู่6หาง เอาบัดนี้บัดเขียนไล่นอน บัดที่แล้วบัดเขียนไล่ตั้ง เอาคือเก่าแล้วพี่น้อง ถนัดทั้งไล่นอนติ 6 9 4 8 0 5 ส่วนตัวเน้นนะพี่น้อง 94 05 บนล่างไปกลับได้พี่น้องได้เลขบ่ได้ปักหลัก บนล่างไปกลับ วันจันทร์ที่27 ตุลา 2568ตำลาวพ่อเพชร บนล่างวิ่ง9กับ0เน้น9ได้พี่น้อง93 94 95 03 04 05เลข3ตัวนี่694 805ตัวเน้นตัวเด่นนี่ก็แม่น94 05พี่น้องอย่าลืมเด้อบนล่างไปกลับเด้อบ่ได้ปักหลัก งวดที่แล้วก็เข้าตรงๆกับบ่ วันหยังเฮาก็ต้องกลับตัวไว้นำนี่เห็นบ่ เข้า16ตรงๆเฮากลับไว้นำ นะตามนั้นครับผม ขอให้พี่น้องเฮาโชคมาเฮงๆปังๆกันเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องเด้อ บ่เสียหายหยังดอก กดไลค์กดฟรี สวัสดีครับผม